สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ mattmass นะครับกับ Monster Hunter World Iceborne Video นะครับในวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการรีวิวชุดเซตทั้งหมดของเจ้า Alatreon นะครับว่ามันสามารถเอาไปใช้ได้ยังไงบ้างนะครับมันมี skill อะไร แล้วก็มันจะเป็น meta ใหม่หรือเปล่านะครับโอเคเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับชุดเซตหลักๆของ Alatreon เนี่ยมันจะติด skill Alatreon Divinity มานะครับซึ่งมันจะ Active ที่ 2 ชิ้นแล้วก็ 3 ชิ้น ในการ Active 2 ชิ้นเนี่ยเราจะได้ Skill Element Conversion มานะครับ skill นี้มันจะทำการเปลี่ยนนะครับ status กันธาตุของเราทั้งหมดเลยนะครับให้กลายเป็นธาตุซึ่งวิธีการคำนวณตรงนี้เนี่ยผมลองคำนวณดูคร่าวๆนะครับก็คือเราเอากันธาตุทั้งหมดของเราเนี่ยบวกกันหมดเลยนะครับได้เท่าไหร่เอาไปหาร2นะครับมันจะออกมาเป็นตัวเลขตัวเลขหนึ่งซึ่งตัวเลขนี้ก็จะกลายเป็นตัวเลขธาตุที่เราเพิ่มไปเลยนะครับเหมือนตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเราใส่ชุด Alatreon เนี่ย max เลยนะครับที่ 5 ชิ้น มันก็จะมีกันธาตุประมาณ 288 นะครับบวกกับการกินกันธาตุด้วยนะครับจะได้เพิ่มอีก 75 แล้วก็ใส่ skill กันธาตุเต็มนะครับรวมไปถึง skill defense ด้วย มันก็จะได้กันธาตุมา 288 ใช่ไหมเราไปหาร 2 นะครับมันจะได้อยู่ที่ 144 ซึ่ง 144 ตัวนี้เนี่ยมันก็คือตัวธาตุของเราที่จะเพิ่มมานะครับไม่ว่าจะเป็นธาตุไหน เราใส่ธาตุน้ำแข็งมันก็เพิ่มธาตุน้ำแข็งให้เรานะครับใส่ธาตุมังกรมันก็เพิ่มธาตุมังกรให้เรานะครับที่ 144 แต่ว่าเวลามันเพิ่มเนี่ยมันไม่ได้เพิ่ม 144 นะมันจะเพิ่ม 140 ครับผมมันจะปัดลง ถ้ามันเกิน 5 เนี่ยรู้สึกว่ามันจะปัดขึ้นนะครับเพราะว่าผมเคยคำนวณดูบางอันของผมมันได้ 136 มันก็ยังเพิ่มที่ 140 เหมือนเดิมนะครับ ต่อมานะครับในกรณีที่เราใส่ชุด Alatreon 3 ชิ้น Active 3 ชิ้นเนี่ยเราจะได้ skill All Elemental Resistance มานะครับ skill นี้มันจะทำการบวก Elemental Resistance ของเรานะครับทั้งหมดเลยทั้ง 5 ธาตุเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 20%นะครับซึ่งมันก็ส่งผลดีกลับไปที่ท่าแรกด้วยนะครับแต่หลายคนนะครับก็อาจจะผิดหวังเล็กน้อยนะครับกับชุดเซตของ Alatreon เพราะว่าคิดว่ามันก็ยังไม่น่าจะชนะชุดของ Safi'jiiva นะครับในความเป็นจริงนะครับที่ผมลองทำดูเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ชนะแบบ 100% นะครับมันไม่ได้เยอะกว่ามาก แต่ว่ามันจะอยู่พอๆกันเท่าๆกัน แล้วแต่ว่าเราจะเอาไปเล่นแบบไหนมากกว่า แล้วก็ขึ้นอยู่กับอาวุธด้วยนะครับเรามาดูในตัวชุดของมันดีกว่านะครับว่าตัวชุดของมันเนี่ยจะติด skill อะไรมาบ้างรวมไปถึงสล็อตว่าจะเป็นยังไงนะครับชุดเซตของ Alatreon นะครับที่ส่วนหัวนะครับถ้าเป็นแบบ Alpha มันจะติด Skill Resentment Level 3นะครับแล้วก็ Crit Eye Level 2 มา แต่ถ้าว่าเป็นแบบ Beta เนี่ย Crit Eye จะหายเป็น1 Level นะครับแล้วก็จะได้ slot Level 3 กับ Level 1นะครับถ้าเป็นแบบ Alpha แต่ว่าถ้าเป็นแบบ Beta จะได้ slot Level 4 แล้วก็ Level 1นะครับมาต่อกันที่ส่วนเสื้อนะครับส่วนเสื้อนี่เป็นอะไรที่ดีมากเลย เพราะว่ามันติด Skill Health Boost มาที่ Level 3 เลยนะครับรวมไปถึงยังติด Skill Resentment มาที่ Level 2 ด้วยนะครับแต่ว่าผมมองว่าการใช้ส่วนเสื้อเนี่ยเราใช้แบบเป็นแบบ Beta จะดีกว่านะครับเพราะมันได้ slot Level 4 มา1 สล็อตรวมไปถึง slot Level 1 อีก 2 สล็อตนะครับแต่ว่าเราจะเสีย skill Resentment ไป1 Level แค่นั้นเองนะครับต่อมาเรามาดูกันที่ส่วนของถุงมือนะครับถุงมือเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งอันที่ดีมากเหมือนกัน เพราะว่ามันมี slot level 4 กับ slot level 3นะครับในแบบ beta ดีมากๆ รวมไปถึงเรายังจะได้ skill Attack Boost นะครับสูงถึงที่ level 3 เลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบ beta ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีสำหรับสายพองมาแรงนะครับเพราะมันจะติด skill Power Prolonger มาที่ level 3 เลยนะครับแต่เราจะเสียสล็อตไปนิดหน่อย ส่วนตัวกางเกงเนี่ยก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะครับจะติด skill Attack Boost ที่ level 4 เลยนะครับในแบบ Alpha ส่วนแบบ Beta จะติด Skill Attack Boost ที่ level 3 ทั้ง 2 อันเนี้ยจะได้ skill Dragon Resistance มาเลยนะครับ ซึ่งก็เป็นข้อดีอยู่แล้ว เพราะว่าชุดเซตของ Alatreon นะครับ มันติด skill Elemental Conversion มาแล้วใช่ไหมที่ว่าเปลี่ยนกันธาตุไปเป็นธาตุนะครับ อันนี้ก็ทำให้เราบวกกันธาตุมังกรเพิ่มอีก 20 นะครับ แต่สล็อตของมันเนี่ยก็จะเป็นเลเวล4กับเลเวล1นะครับ ไม่ได้เยอะหวือหวาอะไร แต่ว่าที่ไฮไลท์สำหรับผมนะก็คือรองเท้ารองเท้าเนี่ยของทุกชุดเซตนะชอบจะมีสล็อตเยอะจริงๆเลย ถ้าเป็นแบบอัลฟานะครับรองเท้ามันจะได้ skill Defense Boost เลเวล3แต่ว่าสล็อตจะเป็นเลเวล2 3 อัน รวมไปถึงนะครับมันยังติด skill Dragon Attack มาด้วยที่เลเวล4เลย ก็เหมาะมากนะครับสำหรับการที่ใครจะเอาไปเล่นกับอาวุธของมันเองเนี่ยเพราะอาวุธของมันเองเนี่ยบวกธาตุมังกรมันระเบิดมากๆเลยนะครับเยอะสูงสุดไปเลยนะครับแต่ว่าถ้าเราเอามาใช้แบบ beta นะครับแบบ beta เนี่ยมันจะเหลือแค่ Defense Boost อย่างเดียว Dragon Attack จะหายไปนะครับแต่ว่าเราจะได้ slot skill นะครับเพิ่มมาที่เป็นเลเวล4 2 ช่อง รวมไปถึงยังมีสล็อตเลเวล2อีก 1 ช่องเลยนะครับอันนี้น่าจะเป็นรองเท้าที่มีสล็อตมากที่สุดแล้วนะครับแล้วเจ้าชุดเซตอันนี้เนี่ยเราจะเอาไปใช้งานได้ยังไงนะครับในความคิดของผมนะครับผมลองจัดชุดเซตออกมาดูได้หลายแบบเลยเหมือนกัน ซึ่งชุดเซตที่ผมว่าเข้าท่าที่สุดนะครับในการเอาไปเล่นกับชุดเซต Alatreon เนี่ยก็น่าจะต้องเป็นชุดเซตสายธาตุเหมือนเดิมนะครับถามว่ามันจะชนะชุดเซตซาฟี่5ชิ้นไหมอันนี้ก็ต้องไปทดสอบกันก่อนนะครับผมยังไม่ได้ทดสอบแบบลึกๆทุกอาวุธทุกชิ้นนะครับอันนี้นะครับก็เป็น list ชุดเซตที่ผมคิดออกมาได้นะครับว่ามันน่าจะไปเล่นเป็นชุดเซต meta สายธาตุได้นะครับขึ้นอยู่กับอาวุธรวมไปถึงขึ้นอยู่กับสไตล์การเล่นของเราด้วยนะครับแล้วก็รวมไปถึงเอาไปตีมังกรตัวไหนด้วยนะครับตี monster ตัวไหนก็จะมีนะครับชุดเซตซาฟี่5ชิ้นอันนี้ก็เป็น meta เก่าของเราอยู่แล้วนะครับสำหรับสายธาตุต่อมานะครับก็คือชุดเซต3ซาฟี่บวกกับ2 Alatreon อันนี้ผมได้ลองทำเอามาใช้ดูแล้วนะครับมันก็แรงพอๆกับชุดเซตซาฟี่เลยในกรณีที่เรามายิง Alatreon กับมังกรที่เป็นแพ้ธาตุมากๆนะครับต่อมาก็คือถ้าเราเล่นเป็นชุดเซต3 Alatreon นะครับบวกกับ2วาคาน่าเพราะว่าในกรณีที่เราไม่ได้ใช้อาวุธ KR ของแพะทองนะครับอาวุธของเราจะไม่ติดคริธาตุมา ซึ่งถ้าเราใส่2วาคาน่าเข้าไปก็จะทำให้อาวุธของเรานะครับติดคริธาตุด้วยนั่นเองนะครับเท่าที่ผมลองดูนะชุดเซต3 Alatreon กับ2วาคาน่าเนี่ยมันก็แรงเหมือนกันนะครับอาจจะชนะชุดเซตซาฟี่ได้เป็นชุดเซตเดียวเลยนะที่ผมคิดว่าน่าจะชนะชุดเซตซาฟี่ได้3 Alatreon กับ2วาคาน่านะครับแต่ผมก็ยังไม่ได้ทดสอบลึกๆนะว่ามันจะชนะตรงไหนชนะเกินตรงไหนหรือเปล่าอาจจะเป็นพวกอาวุธธาตุจ๋าๆอาจจะชนะนะครับโดยเฉพาะธาตุมังกรนะครับถ้าเราเล่นธาตุมังกรของดาบ Alatreon เพราะว่าธาตุมังกรดาบ Alatreon มันมีมังกรสูงจริงๆเลย ต่อมานะครับก็คือถ้าเราใส่เป็น4 Silver Rathalos นะครับบวกกับ2 Alatreon อันนี้ก็จะเพิ่มธาตุให้เราสูงขึ้นไปได้อีกนะครับแต่เจ้าชุดเซตอันนี้เนี่ยเราจำเป็นจะต้องใช้กับดาบของ Safi'jiiva นะครับเพราะว่าเราจำเป็นจะต้องเอา1 Silver Rathalos เนี่ยไปใส่ไว้ในดาบของ Safi'jiiva นะครับอันนี้ผมยังไม่ได้ลองนะแต่ว่าผมก็คิดว่ามันน่าจะโหดอยู่เหมือนกันเพราะว่า True Crit Element มันก็บวก cri เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างสูงเลยนะครับจาก cri ธรรมดา และสุดท้ายนะครับก็คือชุดเซต Frost Craft 4 Vacana นะครับกับ2 Alatreon ชุดเซตอันนี้ผมคิดว่าน่าจะกลายเป็นชุดเซตสายธาตุของดาบโล่นะครับเพราะว่าดาบโล่เรา require skill Frost Craft ในการบวก damage ของมันนะครับซึ่ง Frost Craft เนี่ยสำหรับดาบโล่เป็นอะไรที่ดีมากเพราะเราเก็บอาวุธเร็วมากแล้วก็ มันรีกลับขึ้นมาเร็วมากนะครับ Frostcraft บวกทั้งธาตุแล้วก็บวกทั้ง raw เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะเล่นเป็นดาบโล่สายธาตุบวกกับ Frostcraft เนี่ยก็ใส่2 Alatreon เข้าไปนะครับ เพราะว่าอันเก่าที่เป็น meta สาย raw ก็คือใส่2 Blacky ใช่ไหมแต่อันนี้เราก็เปลี่ยนจาก2 Blacky เป็น2 Alatreon นะครับก็กลายเป็นการเล่นสายธาตุไปเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยน build นิดหน่อยกลายเป็นสายธาตุนะครับโอเค เราลองมาดูชุดเซตที่ผมจัดออกมาคร่าวๆกันดีกว่านะครับ ชุดเซตที่ผมจัดออกมาเนี่ยจะเป็นชุดเซต3ซาฟี่กับ2 Alatreon นะครับ build แรกนะครับเป็น build ของ Long Sword ผมเลือกใช้เป็น Long Sword ของเจ้า Alatreon เลยนะครับ ถ้าสำหรับใครที่จัดการมันได้แล้วเนี่ยก็น่าจะได้ไอ้เจ้า Azure Dragon Sapphire มา 1 อัน ก็สามารถบิวเป็นอาวุธได้เลยนะครับ อัปเกรดอาวุธมันขึ้นมาได้นะครับ มันจะได้สล็อตเลเวล2มา 2 สล็อตเลยนะครับ อาวุธแบบที่อัปเกรดแล้ว ผมจะเลือกใช้ชุดเซตซาฟิติวานะครับ3ชิ้นที่ส่วนหัว ส่วนแขนแล้วก็ส่วนกางเกงนะครับ ส่วนที่เสื้อกับรองเท้าเนี่ยผมจะใช้เป็นแบบ Alatreon นะครับในแบบ beta ที่ผมเลือกแบบนี้นะครับเพราะว่าผมเนี่ยต้องการที่จะใส่กันธาตุให้เยอะที่สุดนะครับเพราะว่า Alatreon เนี่ยทุกท่าของมันนะครับในการโจมตีของมันมีธาตุอยู่หมดเลยนะครับทั้งการโจมตีแบบปกติของมันนะมันก็ยังติดธาตุมังกรนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะใส่ skill กันธาตุให้ครบทุกอันเลยนะครับแล้วก็ใส่ skill Hard Defense เข้าไปด้วยนะครับ1อันมันจะบวก Defense ไปที่เลเวล6ถ้า Defense เราเลเวล6นะครับมันจะบวก All Elemental Resistance เพิ่มอีกอย่างละ5นะครับก็คือได้มาอีก 25 อันนี้ก็ค่อนข้างสูงเลยนะครับ skill Defense เนี่ยกลายเป็น skill meta ไปเลยนะครับเพราะว่าตัวรองเท้าเนี่ยมันติด Defense มาแล้วที่เลเวล3เราใส่ไปอีกแค่ 1 อัน มันก็จะติด Defense เป็นที่เลเวล6เลยนะครับและส่วน charm ผมก็เลือกใส่เป็น charm ธาตุมังกรเอาไว้นะครับแล้วก็ใส่ skill มังกรให้เต็มก็ง่ายๆเลยนะครับแล้วก็ที่เหลือก็เอาไปบวก cri นะครับเลือกใช้เป็น Tenderizer นะครับในการเพิ่ม cri แล้วก็ Critical นะครับนิดหน่อย ชุดเซตอันนี้นะครับมันก็จะมี Critical ที่เต็ม 100% เหมือนกันนะครับเพราะว่าเราจะติด cri ในตัวมาแล้วนะครับที่ 30 ผมใส่ cri ที่เลเวล4นะครับได้ 20 ในดาบใส่ไปอีก 10นะครับเป็น 30 และชุดเซตซาฟี่ได้อีก 20นะครับแล้วก็ที่เหลือก็คือ Tenderizer นะครับที่ 50% ในกรณีที่เราโจมตีที่จุดอ่อนที่ทำ weak spot ไปแล้วนะครับก็จะติด cri 100% เหมือนกัน แล้วก็จะได้ critical boost ที่เต็มด้วยนะครับเพราะว่าดาบยาวเนี่ยมันก็ยัง require damage ฝั่ง raw อยู่นะผมก็เลยจำเป็นจะต้องใส่ critical boost เข้าไปด้วยนะครับ critical boost ก็เต็มเหมือนกันนะครับเพราะว่าชุดเซตซาฟี่เนี่ยติดมาแล้วที่เลเวล1นะครับผมใส่ไปที่เลเวล2ต่อมานะครับก็คือชุดเซตดาบคู่นะครับอันนี้ผมเล่นเป็นดาบคู่ของ KRR นะครับในกรณีที่เราเล่นดาบ KR นะครับ skill ที่หายไปเลยก็คือ Critical Boost นะครับแต่เราจะเหลือแค่เลเวล1นะมันจะติดไว้เลเวล1เพราะว่าชุดเซตมันมีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าสล็อต2สล็อตตรงที่อาวุธมันจะหายไปนะครับแต่ว่ามันแลกมากับมันมี cri ที่เพิ่มมาอยู่แล้วนะครับดาบ KR ซึ่งดาบ KR เนี่ยมันก็ติด cri มาด้วยนะสรุปแล้วมันก็คือแรงนั่นแหละก็คือใส่เหมือนกันเลยนะครับกับดาบยาวแค่เปลี่ยนตรงอาวุธนิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับเปลี่ยนอาวุธเข้าไปแล้วก็ใส่ cri เพิ่มนะครับจะมี cri ที่สูงกว่านะครับแล้วก็ไม่ต้องพึ่ง Tenderizer ไม่ต้องพึ่งการทำ Weak Spot ที่เยอะเท่ากับดาบยาวนะครับอันนี้แล้วก็อาจจะตีแรงกว่าด้วยนะครับเพราะว่าอาวุธเราเป็น KR แต่ข้อเสียของมันคือคมครับผมคมของอาวุธ Alatreon เนี่ยคือเป็นคมม่วงที่ยาวมากๆนะครับแต่ว่าคมของ KR เนี่ยมันสั้นนิดเดียวแล้วก็เป็นคมขาวด้วยนะครับ และเซตสุดท้ายที่ผมจะนำมาเสนอเพื่อนๆในวันนี้นะครับก็คือชุดเซตการเล่นปืนอันใหม่ของ Alatreon นะครับปืนที่โกนหนวด Alatreon Dominator เป็นปืนที่ดีมากๆเลยนะกลายเป็นปืน meta ไปเลยนะครับเพราะว่ามันสามารถยิง Rapid Fire ได้ทุกธาตุนะครับรวมไปถึงมันยังมี Recoil ที่ระดับ Low ทุกธาตุเลยนะครับทั้งธาตุไฟธาตุน้ำธาตุสายฟ้าธาตุน้ำแข็งนะครับแล้วมันยังสามารถยิง Rapid Fire ธาตุมังกรได้ด้วยนะครับกระสุน Dragon Ammo ที่ไม่เคยมีมาเลยในเกมนี้นะครับว่าจะยิง Rapid Fire ได้โอเคเรามาดูกัน build นี้นะครับหลักๆก็คือเป็น build เดียวกันกับตัวดาบยาวแล้วก็ดาบคู่เลยนะครับแต่ผมจะเปลี่ยน skill ไปผมจะเลือกไม่ใส่ critical เลยนะครับเพราะว่าปืนของผมไม่สามารถติด cri ได้มันจะติด cri ได้เฉพาะฝั่ง raw เท่านั้นนะครับฝั่งธาตุเนี่ยมันไม่ติด cri อยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมจะเลือกใส่เป็น2ธาตุเลยนะครับจะใส่ธาตุไฟกับธาตุน้ำแข็งเอาไว้เพราะว่าผมจะชุดเซตอันนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะเอาไปจัดการกับ Alatreon โดยเฉพาะเลยนะครับใส่กันธาตุให้เต็มทุกธาตุนะครับใส่ defense เข้าไปแล้วหลังจากนั้นนะครับช่องที่ใส่ cri ผมก็จะเปลี่ยนเป็นใส่ธาตุไฟนะครับแล้วก็ใส่สร้อยเป็นธาตุน้ำแข็งตรงช่องเลเวล2 3 ช่องเหลืออยู่ผมจะเลือกใส่เป็น skill Evade Extender ไปนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองว่าเราสามารถใส่เป็น Destroyer ไปก็ได้นะครับในกรณีที่ใครอยากจะโจมตีปีกมันทำปีกมันให้แตกไวๆนะครับ Alatreon ปีกมันสามารถแตกได้นะแต่ที่ผมใส่ Evade Extender ไปเนี่ยมันจะทำให้เรากลิ้งไกลขึ้นครับผมแล้วเราสามารถหลบท่า Alatreon ได้ง่ายขึ้นมากๆเลยเพราะว่าท่าของ Alatreon เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็น AOE บนพื้นใช่ไหมมันขึ้นที่พื้นปุ๊บเรากลิ้งครั้งเดียวก็หลุดเลยนะครับเป็นอะไรที่ง่ายมากเลยถ้าใครมีปัญหากับการหลบท่า Alatreon ผมแนะนำ Evade Extender เลยนะครับช่วยได้เยอะเลยโอเคครับผมวันนี้ก็เป็นการรีวิวคร่าวๆของชุดเซต Alatreon นะครับส่วนชุดเซต meta ต่อมานะครับหลังจากนี้ถ้าผมจัดเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทำออกมาเป็นคลิปให้เพื่อนๆดูกันเลยนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปนั่นแหละว่าชุดเซตที่น่าจะชนะชุดเซตซาฟี่นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นชุดเซต3 Alatreon กับ2วาคาน่านะครับเดี๋ยวถ้าผมจัดเสร็จแล้วผมก็จะเอามาแจกเพื่อนๆนะครับเอามาแชร์ความคิดเห็นกันขอ test damage หลักๆลึกๆก่อนนะครับว่ามันจะดีกว่าซาฟี่5ชิ้นจริงๆหรือเปล่านะครับสุดท้ายนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับการอัปเดตครั้งหน้าของคลิปในช่อง mattmass นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้กันอีกนะครับโอเคครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวกันอีกครั้งแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ